สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกโอ้อร่อยจนยกถ้วยซดเลยนะคะ
อร่อยอร่อย อุ้ยน่าอร่อยมาก
อืม
อร่อยมากเลยค่ะหนูนา
โอ้
อุ้ยเกลี้ยงเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห รุ่นนี้เลยนะคะ
เส้นเล็ก
แสดงว่าอร่อยสุดยอด สั่งอีกได้ค่ะ สั่งอีกได้
หนูนา
ถ้าอร่อยขนาดนี้สั่งได้เลยนะคะ
เป็นไง ความรู้สึก
ไม่ต้องสั่ง
กระดาษทิชชู่ก็มีทำไมเราไม่ใช้กระดาษทิช
อ้าว
อ๋อพอดี
ชู่
นี่นะคะอ้าวคนสวยมากินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันบอกคะอ้าวคิดว่าคนสวยไม่มากินก๋วยเตี๋ยว นี่คนสวยก็มากินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะคะ หนูนา serina นะคะ น่ารักนะคะ ทั้งสวยทั้งน่ารัก
อวนอวนอัวมาอวนอัวมา
ทั้งใจดีนะคะ
อ้าวแม่คำใส
อ้าวอ้าว พากันเฮ็ดอีหยังกันนี่เนาะนี่
เคี้ยวให้ได้ยินเสียงด้วยนะ
นี่นะคะ คือบรรยากาศคึกคักนะคะ
สวัสดีค่ะของใครนะคะเนี่ย ของคุณอะไรที่ก๋วยเตี๋ยว
บรรยากาศคึกคักเลยนะคะ
แม่อะไรไม่รู้แล้วลืมแล้ว
เสือคุณแม่อะไร
คุณแม่
เอาเส้นบะหมี่เหลืองนะคะ
พี่เลี้ยง
จ้ะ
คุณแม่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เส้นไหน
คุณแม่ถนอมพงษ์จากอเมริกาค่ะ
ลืมโอ้ ยถนอมพงษ์คุณแม่ถนอมพงษ์ แม่ถนอมอะไรนะ
ถนอมพงษ์ค่ะ
ถนอมพงษ์ขอให้เจ้า
ค่ะ
มีความสุขความเจริญ คือว่าขอให้แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันนะคะ
ดูมือดูมือ
ที่ให้ได้กินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็อร่อยมาก
คุณแม่ถนอมพงษ์นะครับ
บางคนน่ะหิ้วไปกินกับข้าวนะคะ ก็คน5 คนต่อก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งนะคะ กินกับข้าวค่ะ
อื
ขอบคุณมากนะคะ
ม
คนบ้านก็จะกินกับข้าว
ขอให้รวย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 
นี่นะคะ
300 เท่านะคะสาธุ
ขอให้รวยรวย 300
300เท่าบอก
300 เท่า
400 ไปบอก ได้ไหม 400
10,000 เท่านะคะ
ป้าคำสายกินคงอร่อย
นี่นะคะป้าลองก็มาด้วยนะคะนี่ป้าลองก็มาด้วยนะคะนี่
ยวกยวกเลยนะ
เอาว่าต้องรอคิวนะแม่ มาดาไปมา
ไปค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ
จะไปไหนคะแม่ ไปหาเห็ดบอก คือใส่วันนี้
เป็นยังไม่ใหญ่ก็อยากไปน้ำบอก
โอ้แม่ไม่ได้ไปหรอกแม่นะ
ก็นั่นน่ะสิ ก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้าน
แม่ขึ้นไลฟ์เลยแม่
นี่นะคะ สั่งหรือยังคะ
สั่งแล้วค่ะแม่ดาหนูเอาใส่ถุงแล้วนี่แม่เอาใส่ถุงไหม
อ๋อ อ๋อ ไม่ค่ะ ใส่ถ้วยแล้วค่ะ
อ๋อแม่ทานนี่เนาะ
จะกลับตอนนี้เลยบอกคะ
ยังเดี๋ยวรอสัก
ยังเนาะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ใหญ่นะคะนี่
เสียงแก้วมากเลย
มีแคบหมูด้วยนะคะ โอ้ แคบหมูนี่ต้องซื้อเองเนาะ
โชว์อะไรเนี่ย จะโชว์ลูกก๋วยเตี๋ยวเหรอ
โอ
เนี่ยเส้นบะหมี่เหลือง
้ คนสวยจะทำเองเลยบอกคะนี่
ผมต้องเกาะติดแล้วนะงานนี้ ของให้พร้อมเลย
เสือเสือมาเอาคลิปเสือ
ที่หนูนาโชว์
เสือมาเอาคลิปหนูนาทำก๋วยเตี๋ยว
นี่นะคะ หนูนาจะทำก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะนี่
ใช่ใช่ใช่
โชว์เลยนะคะ
เพราะว่า
มาดูหนูนาทำก๋วยเตี๋ยวยายบางกล้อง
เอาละ
เพราะว่า เพราะว่าหนูนาโถบ้านเขาขายก๋วย้เตี๋ยวไง
โอ สวยไม่พอนะคะทำเป็นทุกอย่างนะคะ
มาดูสาวสวยทำก๋วยเตี๋ยวนะฮะเพราะบ้านหนูนาเขาขายก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะฮะ
ต้องอร่อยนะ
ลวกก๋วยเตี๋ยวยังไง
ใช่ค่ะจะได้เร็วๆช่วยพี่เขา คุณหนูนาต้องอร่อยนะ
มีแคบหมูนะฮะแต่ต้องจ่ายเพิ่มเองนะแคบหมูนะ
เดี๋ยวหนูนาบอกว่าเอ๊ะไม่เกี่ยวกับการลวกนะ
ชมน้อง serina ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่นะคะคุณซารีน่า
นี่นะคะมาดูนะคะ
ทำก๋วยเตี๋ยว
สงสัยจะได้ขายดีเฮงๆแน่ๆเนาะเพราะว่าแม่ค้าสวยขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ ใช
แม่ค้าสวยมาก่
คะต้องมีหนุ่มๆมาอุดหนุนเยอะแยะเลยนะคะนี่
โอ้ยทำไมสวยพิเศษเลยวันนี้สวยมากเลย
ถ้าพี่หนูนาเป็นแม่ค้านะผมว่าหนุ่มๆต้องมากินเยอะแน่ๆ
เส้นมันยังไม่
หน้าสวยวันนี้นะเอาจริงๆนะวันนี้สวยสวย
สงสัยโพธิต้องจองถ้วยแรกแล้วบ่
งานนี้เลยเต็มร้าน
หน้าสวยมากเลยค่ะ
ถ้าเอาบะหมี่แช่ลงไปเลยโยนลงไปเลยไอ้ทอดลวกมันเล็กไป
นะ
โอ้โห
นี่นะคะนี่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 โอ
โอ้โหน้อง serina เคยทำเหรอคะ
้ ใครเนาะได้กิน ใครเนาะได้กินก๋วยเตี๋ยวของหนูนาถ้วยแรกนี่เนาะ
เคย เกิดมากับหม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เกิดมากับหม้อก๋วยเตี๋ยวโอ้ แสดงว่าทางบ้านมีกิจการเกี่ยวกับการขายก๋วยเตี๋ยวนะคะสวยมากน้องสวยมากเลยนะคะวันนี้หน้าเนียนเนียน
เกิดมาก็เห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยนะหนูนาบอกนะ อันนี้น้ำตกหรือเส้นเล็กต้มย
นี่นะคะคล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะคะ
ใส่ค่ะหนูน้ำใส
ว้าวว้าวว้าว
นี่นะคะ คล่องจังเลย ใครเนาะจะได้
ำเล็กต้มยำค่ะ
อ้าวใครเนาะจะได้ถ้วยแรกนี่เนาะโอ
เล็กต้มยำมาแล้วค่ะเล็กต้มยำค่ะ
้ พี่เฟื่องนะคะพี่
ไม่มีต้มยำนะ
เพื่อนเอาเล็ก
เฟื่อง
คะมีแต่ถั่ว
ต้มยำนะคะ
ไหนอร่อยไหม
แล้วก็
ยังนะยัง
เล็กน้ำตก
อ๋อพ่อผู้ใหญ่จดเมื่อกี้คือจดออเดอร์ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้กินนะ โอ้โหงานนี้คึกคักนะ FC
อ๋อพ่อผู้ใหญ่จดออเดอร์เมื่อกี้ต่อไปเล็กน้ำตกนะคะ
จดออเดอร์จะได้ไวเนาะ
เล็กก็คือเส้นเล็กนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
มานะคะมา
ได้ค่ะโอ้เล็กก็น่ากิน
กินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ
พ่อผู้ใหญ่เป็นคนจดออเดอร์นะคะเมื่อกี้
ของหนู
นี่นะคะน้ำ
ของสมอนชาแนลได้แล้วนะคะ
อ๋อของสมอนชาแนลได้แล้วเนาะ
ไฟมันไม่ค่อยแรงตรง
ไฟไม่ค่อยแรงเนาะ
ไฟไม่ค่อยแรงเหรอคะอ๋อกับที่ลวกเล็กเหรอคะช่อง
ต้องเพิ่มอีก
คือไฟอ่ะจะต้องเอาแรง
ลวกเล็ก
เข้าไป
ตรง
ของหนูนา
ลวก
สวยสวย
อืม
ไปนี่แหละสวย
แต่ตรงลวกมันไม่แรงมันไป
บอกอาสะแล้ว
คนบ้านกกอกก็บ่มีไว้สวยแล้ว
แรงตรงไอ้
แล้วกันนะ
มีค่ะหนูมีแมส
หนูใส่ตรงนี้ลูก มีอยู่ห้อยคออยู่
เดี๋ยวใส่แมสก่อนนะคะ
วันนี้นะคะ คนสวยนะคะวันนี้นะคะ น้องหนูนานะคะแซ่บมากนะคะ
นายโพธิแม่สวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะ
FC ถามหา
คนเป็นแม่ค้าจะเป็นลม วันนี้สงสัยจะแซ่บเป็นพิเศษแล้วพี่น้องปกติ
FC ถามหาโอเค
นี่นะคะคือบรรยากาศนะคะ
ก็แซ่บอยู่แล้วแต่มื้อนี้สิแซ่บกว่าเก่า
รายงานตัวครับผม
นี่มีลูกค้ามารอเต็มเลยนะคะ
คล่องมากเลยนะคะ น้องคล่องมากเลย
หอมมือนี่พี่น้องครับ
ว่าน้อง serina ต้องทำกับข้าว
นี่นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ โดนล้อมแล้ว
มีแคบหมูด้วยนะคะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวแม่ผู้ใหญ่โดนล้อมแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราชาวยูทูบนะล้อม
ทัวร์ลงหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวแม่ ผู้ใหญ่ไว้หมดแล้วนะจงยอมจำนนซะโดยดี
นี่นะคะ
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ
อันนี้คือลูกค้านะคะที่มาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวของ แม่ผู้ใหญ่นะคะ นี่นะคะ
ที่ใส่ถุงน้ำตามหลังได้ไหม
บางคนก็จะกินที่ร้าน บางคนก็จะเอาไปกินที่บ้านเพื่อความสะดวก
ยกถุงก่อนแล้วใส่ถุงทีหลัง
เพื่อความสะดวกนะคะ
ใช่ครับมันจะช้า
ยายหมอนมานี่ แม่มานั่ง
มามา
มันใกล้พัดลมไงลูก
มันใกล้พัดลมมากินด้วยกันมากินด้วยกัน
ผักให้ไม่เรียนกินเลย จ้าไม่ได้เรียนเลยจ้า
โอ้นี่นะคะ
เดี๋ยวแม่ก็ออกแล้ว พี่จะก่อน คนมาเยอะจนคอเราเจอมาอยู่มันละร้องหลง คอร้อง
มาตรงนี้จ้า มาตรงนี้
โอ้โห
ปรุงอันนี้เอาอันนี้ไปเลยเครื่องปรุงนี่
หนูนาทำคล่องแคล่วว่องไวนะคะ ช่วยจะได้ไวๆนะคะ
ก็หลายก็ยังโบเลี้ยวเนาะ โอ้ยขนาดผู้ช่วยหลายคนนะคะวันนี้
เด็กร้องแล้ว
เสียลูกเอ้ย
ติดเหลืองเลยนะ
ไม่ลองพอไหมน้ำนี่
เดี๋ยวเบาหวาน
นี่นะคะแม่ค้าต้องมาช่วย กันสองคนเลยนะคะ หนูนามาลงมือมาช่วยเลยนะคะ เพื่อจะได้รวดเร็วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี